เรื่องไฟฟ้าคอยไว้ใจเราทีมงานช่างไฟไทยสวัสดีครับ วันนี้นะครับมีโอกาสได้มารับใช้นะครับโรงไฟฟ้าพระนครใต้นะครับ ติดต่อทางทีมงานช่างไฟไทยเรามา PM หม้อแปลงนะครับจำนวน 17 ลูกนะครับ ก็ นำมาดำเนินการจัดการให้ถึงที่นะครับ ก็ผ่านไปได้เรียบร้อยด้วยดีนะครับ ถ้าท่านใดดูแล้วนะครับ สนใจติดต่อนะครับ ทีมงานช่างไฟไทยนะครับ ไม่ว่าจะ PM หม้อแปลง PM ตู้ไฟฟ้านะครับ การเช่าหม้อแปลงหรือการซื้อขายหม้อแปลงนะครับ ระบบไฟฟ้าทั้งภายในภายนอกอาคารนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไฟฟ้าแรงต่ำแรงสูงนะครับ ติดต่อสอบถามกันก่อนได้นะครับ ที่เบอร์ติดต่อหน้า จอของท่านเลยนะครับ ทาง ID Line ก็ได้นะครับ เบอร์ติดต่อนะครับ 081 นะครับ 398 1 0110 นะครับ ติดต่อคุณปุ้ยโดยตรงได้เลยนะครับ ขอบคุณนะครับ โรงงานไฟฟ้าพระนครใต้ด้วยนะครับ ที่ไว้ใจทางทีมงานเราและติดต่อเรามา ดำเนินการ PM หม้อแปลงไฟฟ้านะครับ ขอบคุณมากๆครับ จะเจอกันใหม่นะครับใน EP ต่อไปเราจะไปรีวิวที่ไหนนะครับ ก็ฝากติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้กับทางช่องด้วยนะครับ สวัสดีครับ